จะมาแกะ จุ่ม รถคากันการ์ตูนเรื่องคาอ่ะ พี่เหลือหน่อย
อืม
แกะแบบเรียวๆเลยแกะแบบเรียวๆเลยจ้า เราจะใช้กรรไกรนะคะในการตัด เด้ โอ้น้องเมียสะสมหลายแบบมากจ้ะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาแบบไหน
อืม โอ้ไม่น่าหลังเลย
โอ้เยอะมาก
เอ้ยหนักปะ
เฮ้ยเชี่ยดีหนัก หนัก
ให้ดูล้อสิ
แล้วหมุนได้
อืม
เอ๊ะ
Lightning McQueen
เอาต่อมาเฮ้ยต้องไปหาให้ครบแบบแล้วว่ะเท่อะ ไปหาให้ครบแบบ อันนี้มีเหมือนกันสวยเหมือนกันเลย นี่
อืม อ๋ออุ้ยสวย
อุ้ยสวย
เอ้ย
เฮ้ยสวยว่ะ อุ้ยลุงเยอะไหมครบเลยดีกว่าว่ะ สองคันร้อยยี่สิบอะ